นางหากินในสวนชักไม่กลัวคนซะมั่งเลย ไปแล้วน่ะเดินง่อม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 ไปแล้ว
โอ้โหเยอะมากเลยว่าเด็ดไม่ไหวมั้ย
เด็ดไปขายสิ นั่งหากินอะไรน่ะ
จอดรถอะไรไว้ตรงนี้วะสตาร์ท นี่ใครวะ
คุณป๋ากำลังเก็บ อันนี้ได้เต็มถุงแล้วนะ เก็บมะเขือพวง มะเขือพวงดกมาก นี่เห็นไหม นี่เข้ามาสวนเลี้ยงไก่จ้า ได้ยินเสียงไก่ไหม มะเขือพวงดกดกเห็นไหมเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ดูนะ มันรอดมือไปอีกแล้ว
นี่มะละกอ อันนี้เข้าสวนจ้า ดูคุณป๋าเก็บ น้อยหน่า เก็บมะเขือพวงแล้วเก็บน้อยหน่า